กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยันมั่นหนักหนา คนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดจ้าฝนพรำก็ตามไปกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไว้ไม่มักใหญ่ มุ่งแต่งานเป็นชีวิตและจิตใจ มีนิสัยที่แท้เพื่อเอื้ออารีกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
โครงการหมู่บ้านสีขาวมั่นยืน เป็นโครงการที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้จัดทำขึ้น โดยเข้าไปในชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย สนับสนุนชุมชนครัวเรือนเกษตรกร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ผลิตภัณฑ์สินเชื่อ และทรัพยากรของธนาคารที่มีอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนช่วยเหลือฟื้นฟูชุมชน สนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาล ในการแก้หนี้แก้จน และตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ของธนาคาร ในการเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะดิฉันนางวันเพ็ญฉัตรคำผู้จัดการธกสสาขาหนองหานนะคะ วันนี้สาขาหนองหานพร้อมทีมงานนะคะ น้องๆด้านหลังเนี่ยก็คือออกให้บริการทางการเงินนะค ซึ่งธกส.สาขาหนองหานเนี่ยให้บริการต่อเนื่องมาอย่างนี้ในพื้นที่นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นธนาคารใกล้บ้านนะคะ ก็ให้บริการกับชุมชนมาตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในส่วนของการให้บริการลูกค้าเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ การเข้าถึงแล้วก็พัฒนาลูกค้านะคะ ในส่วนของการฟื้นฟูลูกค้านะคะ สาขาหนองหานเข้ามาตรวจสอบและดูแลสุขภาพนะคะ ทางการเงินสุขภาพหนี้ของลูกค้า ในทางของธกส.เราเรียกว่าเป็นการ loan review นะคะ พร้อมกับให้บริการบริหารจัดการหนี้ให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของ LM ถึงพื้นที่ของลูกค้าในขณะเดียวกันนะคะ ก็เพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงินให้กับลูกค้าเกษตรกรนะคะ แล้วก็ชาวบ้านทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่ที่เราออกให้บริการสำหรับวันนี้นะคะ เราให้บริการที่บ้านดงเรืองตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งบริการทางการเงินนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับลูกค้าเข้าไปใช้บริการที่สาขาเลยนะคะ จะมีบริการครบทุกๆผลิตภัณฑ์ของธนาคารนะคะ อย่างวันนี้ที่ออกมาให้บริการนะคะ น้องการเงินก็จะยกเคาน์เตอร์มาเลยนะคะ ในระบบ teller นะคะ สามารถให้บริการทั้งฝากถอนเปิดบัญชีนะคะ บริการของ A-Mobile นะคะ สมัคร SMS Alert นะคะ พร้อมกับทำบัตร ATM นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะใช้บริการตรงนี้ได้ ซึ่งในส่วนของการฟื้นฟูการเข้าถึงและพัฒนานะคะ วันนี้ได้รับการสนับสนุนจากทีมงานพัฒนาลูกค้าของสำนักงานธกส.จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาเติมเต็มให้ความรู้กับลูกค้าในเขตบ้านดงเรืองและบ้านใกล้เคียงค่ะ ซึ่งในเวทีต่อๆไปนะคะ สาขาได้ทำตารางออกให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเน้นที่จะฟื้นฟูเกษตรกรให้กลับมามีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ พัฒนาให้เศรษฐกิจครบทั้ง 4 มิตินะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือในเรื่องของวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะสำหรับนี้ก็สาขาหนองหานขอบพระคุณทุกท่านที่มาใช้บริการสาขาเราค่ะ
ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำ หมู่บ้านสีขาวมั่นยืนเยี่ยม หมู่บ้านสีขาวมั่นยืนเยี่ยม หมู่บ้านสีขาวมั่นยืนเยี่ยม
ยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรมที่ยั่งยืน